696นะครับ
เดี๋ยวโอนให้นะคะ
ถ้ามิจฉาชีพจะให้โอนไปบัญชีบุคคลเป็นมิจฉาชีพหมดนะครับเรามีแต่บัญชีบริษัทนะครับ C696 ยังได้นะ C696 นะ
990
จ้าดา อะไรอ่ะ
C696 นะ
950
มันหมดดับปะ
649 บาทฮะ
มันดับอ่ะ
ฉันบอกว่าลืมตัวลืมตามาราคาเท่ากันค่ะพี่นนท์
ไอ้แค่นี้
V2 จริงๆแล้วตัวลืมตามาราคาเท่ากัน
มันดับอ่ะ
เอามาขาย
ไม่ว่าจะสีอะไร
พวงคายเบบี้ค่ะอันนี้ 696นะ
จริงราคาเท่ากัน
เนี่ย
ไหนของเธออยู่ไหน
กระต่ายมากระลองหมดไหม
ต่อให้ลืมตาราคาเท่ากันหมด
นี่ไงมาใส่ให้ก็ใส่อาหาร แล้วก็เก็บไว้
687นะใครจะเอาครับ
น้องดาวหนูรู้เดี๋ยว
แล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากได้พวงกุญแจราคาดีๆที่เต็มตัวแนะนำหมี หมูหมีนะครับน่ารักมากน้องเป็นอย่างนี้
กับไปพิธีพี่นนท์นะ
อันนี้ราคาวันนี้แค่ 350 บาท350
ใช่ไหมพี่บุ๋ม
บาท C-Cat 702นะ C-Cat 702
สุดแรกจะล่าแด้
เอ อ นี่อาคิวมี10ค่ะรหัสอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้น่ารักมาก
น่ารักมาก
มากมาก
คิมมอน B10 เป็นกระเป๋าเลยนะครับ
ที่เก็บถุงห้อยไปเหรอเนี่ยอ๋อนี่พวก
C-Cat 699ครับ650 บาท 650บาท
15ตัวสุดท้าย
15ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะ คิมมอนกระเป๋า V10 นะครับ
มาเร็วมาแบบปลอดภัยสุดๆ
C-Cat 699นะเหลือแค่15ตัวนะครับน่ารักทุกตัวนะ C-Cat 699อุ้ยเป็นถุงขนมอะ
ราคามัน2,300
C-Cat 699เหลือ15ตัวนะครับเหลือ15ตัวนะ
หารหกปะ หารหกปะ
เหลือสองตัว ฝากไว้นะ
นี่สุกละ
มีอยู่6.6บล็อกขายอยู่3วันละ ทีนี้ไม่มีใคร
ไม่เป็นไรครับ
หลุดโอนไม่รู้ทำอะไรกัน
C699 นะใครจะเอาคิมมอนนะ
เนี่ยเขาฝากอยู่
ฟักทอง 2,990 2,990 รหัสคือ
ดาวก็
C687 ครับ C687
น่ารักไหมพี่ผม สีรุ้งอ่ะ
ทวิงเกิลเอาแบบไหน
น่ารัก
อะไร
ดีคะแม่
คิดถึงพี่แพรเลยอ่ะ
ไหน
พวงกุญแจ
ที่เห็นสีรุ้ง
เธอ
แต่แค่
ตุ๊กตาหรือว่า
แพรเห็นแค่เมื่อกี้
เป็น art toy
น่ารัก
อุ้ยน้องยืนน่ารัก